นายพิพัฒน์สุขสันต์เจ้าของคฤหาสน์หลังใหญ่ริมถนนพหลโยธินตรงข้ามสถานีโทรทัศน์กองทัพบก กำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์สูบซิการ์พ่นควันขโมงอย่างสบายอารมณ์ในห้องอาหารโดยไม่แยแสต่อกลิ่นกาแฟและขนมปังทาเนยที่วางอยู่ตรงหน้าจนกระทั่งได้ยินเสียงเตือนจากหญิงวัยกลางคนผิวพรรณผุดผ่องที่นั่งเก้าอี้ไกลๆ เดี๋ยวกาแฟเย็นหมด นั่นแหละเขาจึงวางหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นลงบนโต๊ะถอดแว่นตาดับซิการ์แล้วยกถ้วยขึ้นดื่มก่อนถาม ลูกอ้อไปไหนแม่จิตยังไม่ตื่นค่ะเมื่อคืนนอนดึกเหรอเธอส่ายหน้ากลับจากดูหนังรอบค่ำก็เข้านอนไปกับใครก็เพื่อนเขานะสิจะมีใครตามใจลูกมากนะระวังจะเสียคนนะแม่จิต จิตทวินค้อนคุณนั่นแหละตัวดีทำไมพอยายอ้อมจะจบเข้าหน่อยจะเอาอะไรเป็นทุนหัวให้ทั้งนั้น พี่พัดยิ้มแย่ๆก็มีลูกสาวคนเดียวนี่นะฮ่าเธอถอนใจดังพูดถึงยายอ้อละกลุ้มเรื่องอะไรสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้คราวหน้าแก้ตัวใหม่เสียเวลาไปปีหนึ่งเปล่าๆเราจะให้ทำยังไงเมื่อความรู้ของแกสู้เขาไม่ได้ ผู้เป็นแม่ค้อนอีกสองวงเข้าข้างกันดีนักพี่พัดหัวเราะ <laughs> จะให้ส่งไปอเมริกาคุณก็ไม่ยอมนี่ก็ฉันคิดถึงนี่ยะเพื่ออนาคตของลูกต้องรู้จักห้ามใจมั่งฉันทำอย่างคุณไม่ได้งั้นปล่อยให้เที่ยวตะลอนตะลอนต่อไปก็แล้วกัน จิตทวินขยับจะเถียงพอดีได้ยินเสียงกริ่งโทรศัพท์ในห้องรับแขกดังขึ้นจึงสะบัดก้นลุกขึ้นจากห้องนั้นแต่นางทองสุขสาวใช้กระแดะมารับสายเสียก่อน ฮัลโหลที่นี่บ้านคุณพิพัฒน์ค่ะ แสงดาวอยู่ไหมครับเสียงผู้ชายถามยังไม่ลงมาข้างล่างทองสุขบอกขอโทษใครจะพูดด้วยคะพลครับช่วยตามให้หน่อยผมมีธุระสำคัญกรุณารอสักครู่ ก้าวจบก็วางหูบนโต๊ะแล้วทำท่าจะก้าวขึ้นบันไดไปชั้นบนใครโทรมาทองสุขจิตทวินถามเขาบอกชื่อพลเจ้าค่ะเธอขมวดคิ้วจะพูดกับคุณอ้อใช่ไหมเจ้าค่ะทำไมไม่บอกกำลังหลับ หนูตื่นแล้วค่ะเจ้าของเสียงก้าวลงบันไดด้วยท่าทางสดชื่น คนชื่อพลโทรถึงแกคุณแม่บอกเธอซอยเท้าทีๆมาที่โต๊ะโทรศัพท์ ขอบคุณค่ะใครกันเพื่อนร่วมโรงเรียนค่ะเธอโกหกเสร็จแล้วไปกินกาแฟนะ จิตทวินสั่งก่อนเดินเข้าห้องอาหารแสงดาวยกหูโทรศัพท์แล้วกรอกเสียงลงไปอ้อพูด นี่พี่พลโทรมาทำไมคะถูกตำรวจจับฮะเธอเลิกคิ้วขึ้น เรื่องอะไรเขาหาว่าเออเออเขาหาว่าข่มขืนผู้หญิงตายมือแสงดาวสั่นระริกฟังพี่อธิบายก่อนจะโกหกยังไงก็ว่ามา เมื่อคืนนี้เราอยู่ด้วยกันเขาพูดเสียงเบาลง แล้วพี่จะแบ่งภาคไปได้ยังไง เหตุเกิดเวลาเท่าไหร่สามทุ่ม เธอนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่งพร้อมทั้งคิดว่าตอนนั้นกำลังจะออกจากโรงแรมอยู่ทีเดียวใครเป็นเจ้าทุกข์คะชื่อพันนีรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าคนใกล้ๆบ้านทำไมเขาถึงกล่าวหาพี่ไม่รู้สิแล้วตำรวจว่ายังไงคะกำลังจะสอบปากคำ แสงดาวตัดสินใจบอกไป ก็ให้การไปตามความจริงเป็นดีที่สุดทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะอะไรชื่อเสียงของอ้อสำคัญกว่าเราจะแก้ตัวยังไงคิดดูก่อน เธอเม้มริมฝีปากแน่นก่อนถาม โรงพักไหนคะห้วยขวางอย่าเพิ่งให้การจนกว่าอ้อจะถึงที่นั่นมาเร็วๆนะค่ะ เมื่อหญิงสาววางหูโทรศัพท์ก็ก้าวเข้าห้องอาหารตรงรีบไปหอมแก้มบิดาอย่างประจบ สวัสดีค่ะคุณพ่อพิพัฒน์ยิ้มแป้นนั่งสิลูก จิตทวินรินกาแฟจากกาลงถ้วยขณะที่พ่อถามลูกสาว เพื่อนชวนไปไหนอีกล่ะเปล่าค่ะดีแล้วรู้จักอยู่บ้านสมั่งอย่าเที่ยวให้มากนัก แสงดาวหยิบกาแฟก่อนโกหก อาจารย์ที่โรงเรียนอยากพบอ้อค่ะพิพัฒน์ขมวดคิ้วเรื่องอะไรคงเกี่ยวกับนัดวันกวดวิชาละมั้งคะเธอแหละพ่อต่อไปปีหน้าอ้อจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้ เห็นไหม <laughs> พ่อหัวเราะชอบใจแล้วหันไปพูดกับผู้เป็นแม่ลูกเราไม่เหลวไหลอย่างคุณคิดแน่ฉันไม่ได้ว่าอะไรสักคำนะจิตทวินคอนรีบๆกินเข้าเดี๋ยวพ่อไปส่งแสงดาวใจหายวูบขอบคุณค่ะไม่ต้องก็ได้บริษัทคุณพ่ออยู่คนละทางกับโรงเรียนอ้อแล้วแกจะไปยังไงแท็กซี่เยอะแยะเอ้าตามใจ พิพัฒน์ลุกขึ้นเดินออกจากห้องตะโกนเรียกคนขับรถให้มาหิ้วกระเป๋าเอกสารจิตทวินตามไปส่งที่หน้าตึกแล้วถามเย็นนี้พี่จะกลับมาทานข้าวไหมยังไม่แน่โทรศัพท์บอกก่อนบ่ายสามโมงนะคะจะได้เตรียมของไว้ให้โอเค แท็กซี่คันนั้นจอดส่งแสงดาวที่หน้าสถานีตำรวจนครบาลห้วยขวางแล้วโชเฟอร์ก็เลี้ยวรถย้อนกลับไปทางเก่าเธอก้าวขึ้นโรงพักด้วยท่าทางตื่นๆเพราะไม่เคยมาก่อน ขอพบนายตำรวจเธอบอกสิบเวร คนไหนล่ะครับเอ่อเอ่อเวรประจำการใช่ไหมครับใครก็ได้ค่ะนายสิบเวรเกาหัวยิกมีธุระอะไรครับมาเยี่ยมผู้ต้องหาข่มขืนผู้หญิงอ๋อไอ้พลยอดดาวร้ายอย่าว่าเขาอย่างนั้นนะเธอแหวออกมาทันทีคุณเป็นอะไรกับมันเพื่อนกันต้องขออนุญาตเจ้าของคดีซะก่อนใครคะสิบเวรชี้ไปที่ห้องด้านขวาพร้อมกับบอก ผู้หมวดจารึกอยู่ในห้องสอบสวนน่น แสงดาวเดินไปที่นั่นด้วยอารมณ์ไม่สู้ดีพบร้อยตำรวจโทหนุ่มในเครื่องแบบนั่งที่โต๊ะทำงานกำลังซักถามปากคำชู้รักของเธออยู่ สวัสดีค่ะแสงดาวยกมือไหว้เขาก้มหัวนิดหนึ่งพลหันมามองแล้วลุกขึ้นยืนก่อนออกตัว พี่ไม่รู้อะไรเลยนะเชิญนั่งครับนายตำรวจผายมือไปยังเก้าอี้ว่างหน้าโต๊ะขอบคุณค่ะเธอทรุดตัวลงบนเก้าอี้ตัวนั้นเรื่องเป็นยังไงคะ มีคนกล่าวหาว่าพลข่มขืนกระทำชำเราไม่จริงคุณแน่ใจนะแสงดาวเชิดหน้าขึ้นค่ะก็ตอนนั้นเขาเงียบสักทีเถอะนะพลตวาดด้วยเสียงดังเป็นพยานเท็จติดตารางนะเธอหันควับฉันต้องการให้คุณพูดความจริงคืออย่างนี้ครับผู้หมวดพลรีบชี้แจง เมื่อวานนี้ตอนหกโมงเย็นผมมาขอยืมรถยนต์เพื่อนขับไปหาแสงดาวที่บ้านแต่ปรากฏว่าเธอไม่อยู่ผมเลยไปดูหนังที่เฉลิมไทยกับใครนายตำรวจซักคนเดียวครับเขาส่ายหน้าช้าๆ ไม่มีพยานยืนยันโทรศัพท์ถามไอ้เล็กดูสิครับว่าผมยืมรถมันจริงหรือเปล่าก็อาจจะใช่แต่หรือจอดทิ้งที่ไหนสักแห่งแล้วหลอกพันนี้ออกจากบ้านพาไปข่มขืนก็ได้นี่ว่าผมไม่ระยำขนาดนั้นหรอกนะผู้หมวดชะโงกหน้าเข้ามาไกล ถ้าไม่จริงผู้หญิงที่ไหนจะกล้าหน้าด้านกล่าวหาหรือ ทั้งแสงดาวและพลนิ่งฟังนายตำรวจพูดต่อ คดีนี้เลิกกันได้ถ้าหรือชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ฝ่ายหญิงจนเป็นที่พอใจเท่าไหร่คะสามหมื่นบาทแล้วแต่งงานกับเธอไม่มีทางพลโพล่งออกมางั้นอัวก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายผมยอมติดคุกคิดให้ดีๆน้องชายหมวดจารึกปลอบอนาคตลือยังไปอีกไกลเดี๋ยวก่อนแสงดาวขัดจังหวะ ถ้ายอมชดใช้เงินให้เขาล่ะคะก็ยังไม่ครบตามเงื่อนไขที่พันนีเสนอไว้ เธอเลิกคิ้วขึ้นหมายความว่าครับต้องจดทะเบียนสมรสด้วยเธอถึงจะยอมถอนแจ้งความผมปฏิเสธขอสู้คดี พลพูดอย่างหนักแน่นแน่นะน้องชายครับ นายตำรวจกดกริ่งบนโต๊ะเรียกสิบเวรเข้ามาในห้องแล้วสั่งให้ลงบันทึกประจำวันรับพลเป็นผู้ต้องหาพาเข้าไปควบคุม สิบเวรเจ้าระเบียบท่าทางเฮียบใช่ย่อยฉุดแขนพลลุกจากเก้าอี้เพื่อนำตัวไปบันทึกประวัติแล้วพิมพ์ลายนิ้วมือตามระเบียบพลหันมามองแสงดาวใช้สายตาขอร้องเธอไม่ให้บอกความจริงต่อนายตำรวจแสงดาวพยักหน้ารับคำก่อนถามหมวดจารึกขอประกันตัวได้ไหมคะเห็นจะไม่มีหวังเพราะมีข้อหาอันธพาลด้วยเธอขมวดคิ้ว ทำไมทารุณกันอย่างนี้ นายตำรวจยิ้มอย่างใจเย็นผมทำตามคำสั่งคณะปฏิวัติเอาตัวไปยิงเป้าเลยไม่ดีกว่าเหรอคะแสงดาวพูดแดกดันนี่คุณเป็นอะไรกับผู้ต้องหาเพื่อนนิสัยใจคอเป็นยังไงสนุกสนานร่าเริงไม่เป็นภัยต่อสังคมนี่คะเธอกระแทกเสียงแต่สายตรวจรายงานว่าพลมั่วสุมกับกลุ่มนักเลงวัยรุ่นก็อาจจะจริงเพราะเขาคบคนทุกชั้นรวมทั้งไอ้เปียกซัมมิดไอ้ตุ๋ยดินแดงด้วยใช่ไหม แสงดาวเชิดหน้าใส่ชอดชอด ฉันรู้แต่เพียงว่าคุณเล็กเจ้าของรถยนต์ที่พลขอยืมใช้บ่อยเป็นลูกรัฐมนตรีของประเทศนี้และผู้หญิงที่นั่งตรงหน้าผู้หมวดขณะนี้ก็คือลูกสาวคหบดีคนหนึ่ง ฮ่าฮ่าฮ่าหมวดจารึกหัวเราะเข้าใจตัดไม้ข่มนามจริงนะเปล่าเธอยักไหล่ ฉันแค่ชี้แจงให้คุณฟังต่างหาก เรื่องขอประกันกรุณาระงับไว้ก่อนจนกว่าจะพ้นกำหนดควบคุมอันธพาลเมื่อไหร่หนึ่งเดือนเต็มแล้วจะขังพลไว้ที่ไหนก็ในสถานีตำรวจนี่แหละครับเธอสะบัดเส้นผมไปข้างหลังฉันมาเยี่ยมได้ไหมไม่ขัดข้อง แสงดาวแสร้งทำกิริยาให้อ่อนโยนลงผู้หมวดขากรุณาบอกฉันหน่อยอะไรครับคุณแน่ใจหรือว่าเจ้าทุกข์ คุณแน่ใจนะว่าเจ้าทุกข์ถูกข่มขืนจริงร้อยเปอร์เซ็นต์พิสูจน์ได้ยังไงคะแพทย์โรงพยาบาลตำรวจตรวจร่างกายผู้กล่าวหาแล้วลงความเห็นว่าถูกข่มขืนในลักษณะที่ฝ่ายชายไม่สำเร็จความใคร่เพราะฝ่ายหญิงต่อสู้จนหลุดพ้นไปได้ คราวนี้เธอหน้าเสียเหตุเกิดเวลาเท่าไหร่คะก่อนสามทุ่มเล็กน้อยเขายืนยันแล้วว่าพลเป็นคนทำ <laughs> นายตำรวจหัวเราะถ้าไม่ระบุออกมาผมจะจับเหรอครับ หญิงสาวนิ่งอึ้งไปครู่จึงถามอีกเจ้าทุกข์ชื่อพันนีใช่ไหมคะครับฉันจะพบเขาได้ที่ไหนบ้านเธออยู่ใกล้ๆบ้านพลช่วยแม่ขายข้าวแกงที่แผงลอยหน้าบ้านขอบพระคุณค่ะถ้าตกลงกันได้แล้วผู้กล่าวหาถอนแจ้งความผมปล่อยตัวทันที แสงดาวเปิดกระเป๋าถือหยิบธนบัตรฉบับละร้อยบาทสองใบวางลงบนโต๊ะแล้วบอกกับหมวดจารึกฝากไว้ให้พลด้วยนะคะเขาพยักหน้าได้จะจัดการให้เรียบร้อยครับ เธอยกมือไหว้ลานายตำรวจแล้วก้าวออกจากห้องสอบสวนกวาดสายตามองหาชู้รักแต่ไม่พบจึงลงจากโรงพักนั่งแท็กซี่เข้าไปในห้วยขวางล็อกที่สามเมื่อเลยห้องแถวไม้ชั้นเดียวซึ่งพลพักรวมอยู่กับพวกวัยรุ่นก็ถึงแผงลอยขายข้าวแกงแสงดาวสั่งคนขับให้หยุดตรงเสาไฟฟ้าแล้วจ่ายค่าโดยสารก่อนเปิดประตูก้าวลงไปร้านนั้นไอ้หนุ่มหลายคนจ้องมองโคนขาใต้มินิสเกิร์ตสีฟ้าสลับเหลืองของแสงดาวจนตาแทบหลุดออกนอกเบ้าแต่เธอไม่ยี่ละเพราะกำลังพุ่งความสนใจไปที่คนขายข้าวแกงทาปากแดงแจ๋กำลังหัวเราะต่อกระซิบกับลูกค้าผู้ชาย